เงาเงาอยู่นี่เห็นหนึ่งสี่อยู่เลยครับผมตอนตอนที่ผมถ่ายไปนะครับ
แม่นแม่นอืม
มีเลขสี่มีเลขหนึ่ง
ในหนาเพิ่นหนา
ครับ
ในหนาเพิ่นน่ะหนึ่งสี่เต็มเต็มเขาเจ้าสารคามดอกเป็นคนเห็น
อื
เขาเห็นหลายคนเขาบอกอุ้ยเลขในหนานั่นสี่หนึ่งนั่นนะโตบักใหญ่เส้นเลือดนั่นแหม่เขา
ม อ๋ออ่ะตัวที่ผมเฮ็ดคลิปล่าสุดเนี่ยครับผมก็เขียนให้หนึ่งสี่อยู่เลยเนาะ
อืมเขียน
เพราะว่าเห็นจากเห็นจากช่วงเงาช่วงนี้ของน้องน้ำหวาน
แม่นค่ะมันเป็นสี่อยู่เลขแปด
ครับ ยิ้มรับทรัพย์อีกแล้วน้ำหวานเรา เอา เอาแล้วครับมั่นใจก่อนเอิกแล้วตัวนี้ละ ตัวไหน เอา เลขวิ่ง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 โอ้ยตัวไหนล่ะ โอ้ย เลขวิ่งเอาหกพี่น้องท่านผู้ชมเด้อนะครับเราจะไปตามแนวทางน้องน้ำหวานนะครับสวัสดีครับไอ้พ่อง
สวัสดีครับขอบขอบพาง
ครับ บ่าวอีสานที่แจน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่าลืมฝากกดติดตามน้ำในเด้อนะครับช่องบ่าวอีสานที่แจนแล้วก็ช่องไอ้พองพองคนเดิมนะครับทางเพจทาง YouTube นะครับวันนี้เราจะไปตามแนวทางของน้องน้ำหวานนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมาได้หนึ่งซีนะครับหลายท่านก็น่าจะเห็นกันนะครับอ่ะนะครับคือเก่าคือเดิมครับผมสำหรับท่านใดเข้ามาครั้งแรกก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมนะครับย้ำเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับบางภาพบางมุมอาจจะไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยเด้อนะครับอ่ะที่สำคัญนะครับพี่น้องบ่ข้ามโฆษณาก็เป็นกำลังใจแล้วล่ะครับผม เอ้า
อยู่
แม่น้องน้ำหวานอยู่บ่น้อนี่เนาะโอ้เปิดประตูอยู่ แม่น้องน้ำหวานอยู่อยู่ อ้าวไหนดิไหนดิแม่นบ่นั่นนั่นนั่นแม่นบ่
บ่แม่น บ่แม่น
บ่แม่นติ
อันนั้นน้องน้ำสม
น้องน้ำสม อ่ะนะครับพี่น้องเฮานะครับสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วเด้อนะครับอยากจะให้นะครับสังเกตอยู่ดูที่เส้นผมนะครับและก็เสี่ยงทายให้น้องน้ำหวานจับลูกปิงปองให้นะครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตตัดภาพไปที่หาน้องน้ำหวานกันเลยนะครับอ้าวพี่น้องได้ได้ได้ กดไลค์กดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อนที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมปะไปรับชมคลิปกันนะครับนะครับผมปะพี่น้อง ปะไอ้พ่องเบาสัน โอ้เดี๋ยวยังมาฝากน้องมานี่ โอ้ยเอ้า ผู้ใดล่ะ น้องน้ำหวานอยู่บ่ครับกระเป๋า น้องน้ำหวานอยู่บ่ลูก โอ้ พ่อใหญ่ขออนุญาตถ่ายรูปจังหน่อยเด้ออย่าด่าพ่อใหญ่เด้อ จ้าไปพาไปหาน้องน้ำหวานเนี่ยปะ พาไปหาน้องน้ำหวานเนี่ยปะ พาไปหาน้องน้ำหวาน ไปไป หาน้องน้ำหวาน น้องน้ำน้องน้ำหวานอยู่ไส น้ำหวานอยู่พุ่น ถือเลขนักเขาบอบางนึงเนี่ย ฮะถือเลขนักเขาบอ ไป ทางไหนไปพาพ่อใหญ่ไป ไปเลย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  ไปเลยเลยเสื้อแดงเสื้อแดงเลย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  อาจุยน้องน้ำหวานแม่มุ้ยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาแล้วมาหาตาหน่อยเร็วมาไหนดีสวัสดีครับ อ่า
คุยกัน
น้องน้ำหวาน เนี่ยมึงซ่อมมึงเด้อพี่น้องเซี่ยวมึงซ่อมมึง เห็นเป็นตัวไหนครับผมเอ้าศูนย์บ่ นี่แม่นี่นี่แม่ครับผม ศูนย์หกบ่เฮ้ยตัวไหนคือจะว่าศูนย์หกอีกเถอะเอ้าลมแห้งเถอะ เอาย้ำไหมมึงย้ำไหมมึง ย้ำไหมมึงเจ๊ อ่ะนะครับผมท่านผู้ชมเด้อนะครับเดี๋ยว น้องน้ำหวานเอาแล้วคุณแม่นะครับได้แล้วบอกครับแนวทางของน้องน้ำหวานเมื่อวันพระที่ผ่านมานะครับน้องน้ำหวาน
ได้แล้วได้แล้ว
เพิ่นให้ตัวใดน้องน้ำหวาน
อืมแต่แต่คนแนมอีกแหละเนาะ
สำหรับแม่มุ้ยนี่ครับผมเห็นเป็นตัวใดครับผมในวันพระ
เห็นห้าแปด
เห็นตัวใดก็
ห้าแปด
ห้าแปด อ่านะครับวันพระที่ผ่านมานะครับแม่มุ้ยเห็นห้าแปดนะครับ น้ำหวาน น้ำหวาน เอา หนูน้อยมีเซนส์นะครับโอ้ส่องมึงใหม่ก่อนนะนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อให้พี่น้องมึงส่องมึงดีก่อนครับ เดี๋ยวซูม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  นี่ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอแล้วก็นำไปลงทุนนำไปวิเคราะห์ได้เลยเด้อสำหรับแนวทางของน้องน้ำหวานนะครับ โอ้คือเป็นตัวไหนเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแม่มุ้ยคือยังเป็นเลขแปดบ่นี่ อ่าพี่น้องพี่น้อง มองดีๆครับมองดีๆเห็นตัวใดพิมพ์มาเลยนะครับเด้อเห็นตัวไหนพิมพ์มาหน่อยนะครับแต่ว่าแม่มุ้ยของเรานะครับแม่น้องน้ำหวานบอกว่าวันพระที่ผ่านมา เห็นเป็นตัวไหนกว่าครับ
ห้าแปด
เห็นห้าแปดจะเห็นห้าแปดนะครับแต่ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมนะครับผมนะครับดูนะครับแล้วก็วิเคราะห์พิจารณานะครับผมเห็นเป็นตัวใดกับพิมพ์มาในเด้อนะครับผมนะครับ เลขห้าก็เริ่มชัดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับแต่โมนี่ผมว่าเป็นศูนย์ศูนย์เป็นแปดแปดจะได้โอ้นี่ไม่เนี่ยนี่ไหมครับไม่น้องมึงเอาช่วงนี้เด้อครับผมในช่วงนี้กับช่วงนี้คือกันเด้อครับลองลองลองวิเคราะห์มึงนะครับ เอาซูมสุดเลยเด้อครับนี่ซูมสุดแล้วนะครับ นี่ซูมสุดแล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดึงออกอีกน้อยนึงเด้อพี่น้องดึงออกนึงปุ๊บเอา ให้มึงคักๆพี่น้องบาทที่นี่ อ่านะครับผมสำหรับแนวทางน้องน้ำหวานนะครับสิบหกสิงหาคมนะครับงวดเมื่อกี้มีคนถือหลายบ่ครับแม่มุ้ย
เอฟซีเพิ่นถือ
เอฟซี เอฟ ซี ถือหลายแม่มุ้ยเด้อเพิ่นบ่
เพิ่น เพิ่นว่า ตอนที่เพิ่นเบิ่งยูทูบเบอร์น่ะ
ครับ
บ่ทันได้ส่งรูปไปให้เดะกำลังมาเพิ่มเป็นเพื่อน
ครับ ครับ
เพิ่นก็ทักมาเพิ่นก็เขียนเลขมาเลย
ครับ
เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่
ห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่
เก้าสี่เก้าห้า
ปาด
เออ
แสดงว่าสามโตโต๊ดสามโตต้ง
แม่นเพิ่นเห็น หนูก็เลยส่งรูปไปทีหลัง
อืม ครับ
ผมก็ว่าผมเห็นชัดมากคนว่า
อืม
เพิ่นละดวงแล้วได้แชร์ให้คนอื่นเห็นเห็นด้วยไหมบอก บ่เลยบอก
โอ้
มั่นใจก็เจ็ดหกเนาะมั่นใจแฮงคือมันเลขมันสวย แต่กระเถียงกันอยู่เลยว่าหาเก่ามาถึงทางแล้ว
ครับ
ไปเห็นตัวสุดท้ายคือเป็นสอง
อืม
เขาก็คือเป็นหกคือเป็นสี่ก็เลยจับพอถือก็เลยจับเป็นหาเก่าสอง
ครับ โอ้ยหาเก้าสี่ก็บ่หาเก้าสี่เนาะ
โง่ นั่นนั่นเปื้อ
แต่น้องน้ำหวานนี่ตอนเห็นอยู่หม่องนี้นะครับเงาเงาอยู่นี่เห็นหนึ่งสี่อยู่เลยครับผมตอนตอนที่ผมถ่ายไปนะครับ
แมนแมนอืม
มีเลขสี่มีเลขหนึ่ง
ในหนาเพิ่นนา
ครับ
ในหนาเพิ่นน่ะหนึ่งสี่เต็มเต็มเข้าเจ้าสารคามดอกเป็นคนเห็น
อื
เขาเห็นหลายคนเขาบอกอุ้ยเหล็กในหนานั่นสี่หนึ่งนั่นนะโตบักใหญ่เส้นเลือดนะแม่เขา
ม อ๋ออ่ะตัวที่ผมเฮ็ดคลิปล่าสุดเนี่ยครับผมก็เขียนให้หนึ่งสี่อยู่เลยเนาะ
อืมเขียน
เพราะว่าเห็นจากเห็นจากช่วงเงาช่วงนี้ของน้องน้ำหวาน
แม่นค่ะมันเป็นซีอยู่หมองเลขแปดนั่น
ครับเป็นเลขสี่มันเป็นเงาลงมานะครับพี่น้องก็ มึงเอาเด้อนะครับเดี๋ยวซูมนะครับ เนี่ย ซูมซูมซูมพี่น้องในช่วงเมื่อกี้เห็นเลยครับเห็นอยู่หนึ่งสี่อยู่ช่วงนี้นะครับผม นะครับน้องน้ำหวานนะครับผมคุณแม่มุ้ยบอกว่าโดยส่วนตัวงวดนี้ตัวใดก็ครับผม
ห้าแปด
ห้าแปดจดตามนี้เลยครับจดตามนี้เลยห้าแปดนะครับผมนะครับ
เออ
อ่า
ห้า
นะครับห้าแปดแปดห้า
มันคือมาซ่อนมาครับ
เอ๊ะ
เมื่อวานนะคะ เมื่อวานพาไปทำโรงทาน
โอ้นี่สิ
นี่
นี่ อืมนี่ที่ไทยโอ้นี่หาชัดแปดชัด
อืมแต่มันสิมาให้บ่
เอาพี่น้องครับแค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 บ เอาแคบไปด้วยครับแคบไปเดี๋ยว
มันสิมาให้บ่
นิ่งๆเด้อนิ่งๆเด้อครับหาชัดแปดชัดครับพี่น้องนี่ นี่ครับเอาแม่มุ้ยเอาเอาตอนที่ วงมึงเขียนมึงรูปที่เขียนให้พี่น้องเข้า ครับเออรูปที่เขียนที่แนมเห็นนะครับอ่านี่ครับผม นี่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 ครับผมลักษณะนี้ครับตามที่เห็นที่แรกนะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับผมนะครับห้าแปดนะครับแม่มุ้ยบอกว่าห้าแปดนะครับเดี๋ยวสิให้น้อง น้ำหวานจับปิงปองเสียงท้ายบางว่าเสียมาตรงกับของแม่มุ้ยบอกว่าห้าแปดเนาะ นะครับเดี๋ยวให้น้อง
ครับพร้อม
น้ำหวานจับปิงปองให้
มันสิหลายโตไปอีกซะแล้ว
เอาก็เพิ่มเข้าไปก็คือว่าน้องน้ำหวานดวงเด็กมีเส้นเนาะจับปิงปองให้นะครับห้าแปดชัดเจน
นี่ อัน
อันนี้ตอนมาท่านได้ขยายมาท่านได้
ครับ
แม่
เขียน
แม่
บอนี่ห้าแปดตัวที่ท่านได้เขียนให้ ชัดเจนแห้งครับพี่น้อง
พี่น้องไปเอาเนาะ
ครับนี่ตัวนี้
จะมาให้ไหมแค่นั้นแหละ
มาเพิ่นเพิ่นมีเส้นมันก็จะให้อยู่นั่นแหละครับ อ่ะนะครับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเฮานะครับผมเดี๋ยว
ให้เท่ๆยังบ่แนมบ่เห็นเนาะ
เออ
เอฟ ซี บอกจะมันเสียดายเสียดาย
เอาน้องน้ำหวานเป็นอย่างนี้เป็นตุ่มทีนี่
ไม่สั่ง ไปเล่นมาเมื่อกี้ได้มาสิบตรง
โอ้ เดี๋ยวมาสิบตุ่มเอาเอาหลังแป๊บอีกสิบเป็นยี่ อ่ะเดี๋ยวพาน้องน้ำหวานไปจับปิงปองเขาหน่อยพ่อง
ครับผม
ครับผมให้น้องน้ำหวาน ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง จับปิงปองให้
สองแปด สองโตเอาบอ
อ้าว ได้แล้วได้แล้ว
เอาบอสองโตนี่
ไหนอีกตัวไหนลูกอีกตัวนึงอีกตัวนึง ได้แล้วสองแปด ตัวนึงลูกอีกตัวนึงขอสามตัวเลยน้องน้ำหวาน เอาเอาอึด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 อุ้ย
อ่ะเอามาให้แม่
เอาตัวนี้ลูกเอาตัวนี้
หยิบมาลูกหยิบมา อ่ะหยิบมา
ตัวไหนเนาะ เอาอีกตัวหนึ่งลูกเอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งเออเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก ขอตัวหนึ่งแม่นๆเด้อ ได้แล้วสองกับแปดขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งลูก ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง อืมตัวไหนเนาะบาดนี้เนาะ อืม ขออีกตัวหนึ่งลูกขออีกตัวหนึ่ง อืม อึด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  ตกออกเลยเด้อเออคู่เลยนี่ เอา
อย่างหกเก้า
ตัวนี้ละเอาคู่นี้ละมาให้ตามาให้ตา เอาไหมให้ไหมเอาตัวไหนให้ตัวไหนให้ลูกเอาให้ตัวไหน ให้ตัวไหนแบ่งมา ตัวไหนให้ ตัวไหนให้ปุ๊บโอ้ตัวนี้เหรอฉัน อ่า
เอาดีๆลูกเอาดี
เอาดีๆเอาตัวไหนให้ตาเอาตัวไหนเอาไว้เลยถ้าไม่เอาลงอันนึง มาให้ตาตัวไหน
อ่ะหยิบให้ค่ะ
ตัวไหน
ให้อันไหนคะลูกอ่ะ
อันไหนลูกเอาตัวถูกเด้อ โอ้ตัวนั้นแหละแม่มุ้ย น่าจะอยู่ในมือต้องดูก่อนนะครับว่าจะให้ตัวไหนดูเด้อ
บอกให้จักอัน
เอา อืม เอา
เอาหนังลงดิ
ตัวไหนลูก
เอา
เอา
เอาดีๆลูกเอาดีๆ
ขออีกตัวลูกขออีกตัว
บอกยัง
ไม่แน่ใจ
มาให้แม่หน่อยมา แต่ว่าบอกให้จักอัน
เอา เอาสองแปดมาแล้ว เอา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ลูกเอาใหม่ ยังไม่แน่ใจสองแปดน้ำหวานยังไม่แน่ใจอ้ายิ้มรับทรัพย์แล้วยิ้มรับทรัพย์แล้ว
ยิ้มลูกยิ้มอ้อไม่ให้
อ้าแล้วเอา ไม่ให้อีก
โอ้ย
เกือบแล้วสองแปดไม่แน่ใจน้ำหวานไม่แน่ใจ เอาน้องน้ำหวานจะเอาใหม่
อืม
เอา เอาแล้วครับหันหลังหยิบหันหลังหยิบขึ้นมาเอา เจ๋งมาลูกตัวไหน เก้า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 มาแล้วตัวไหนอีกลูก ขอขออีกตัวสิลูกขอให้ตายอีกตัวสิ น้ำหวานเอาเบิ้ลมาเลยเอา
ตัวเดียว
ยังไม่แน่ใจครับ อ่าลงไปนะครับเก้าเด้ออ่าตัวแรกเก้านะครับ รอลุ้นนะครับรอลุ้นนะครับ
เราจึงเนี่ย
น้ำหวานนะครับ
มาแล้วลูก
เอา ลุ้นต่อลุ้นต่อ เก้าแล้วครับเก้าแล้วเก้าแล้วเก้าแล้ว โอ้ ยิ้มรับทรัพย์อีกแล้วน้ำหวานเรา ยิ้มรับทรัพย์นะครับตัวแรกให้มาเก้านะครับงวดก่อนให้มาเก้า เอา ตัวไหนลูกตัวไหนยังไม่ให้ครับเอา น้ำหวานมีการชักเข้าชักออกครับอ่ะนะครับมาตัวแรกก็คือเก้านะครับตัวที่สองจะเป็นตัวไหนอย่างไร น้ำหวานน้ำหวานน้ำหวานจะให้ตัวไหน น้ำหวานน้ำหวาน
ลีลา
เอาเน้นเน้นน้ำหวานเน้นเน้นเด้อเน้นเอา
โอ้
อืมตัวมันออกเอา มาแล้วครับจะเป็นตัวไหนน้ำหวานตัวไหนลูกเอาตัวไหนลูกเอาตัวไหนตัวไหนให้ตา เอาตัวไหนเอาตัวไหนลูกเอาตัวไหน เอฟ ซี ลูก ยังกักอยู่ครับยังกักอยู่ เอาปึ๊บ เอา
มามามาขอขอ
ยัง ยังครับผมนะครับเดี๋ยวรอนะครับรอนะครับท่านผู้ชมรอก่อนรอก่อน ได้มาตัวเดียวคือเลขเก้านะครับท่านผู้ชม
มั่นใจ
เอา
โอ้ย
เอาแล้วครับมั่นใจก่อนเอิกแล้วตัวนี้ละ
มา แม่ขอ
ตัวไหน เอาเลขวิ่ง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 โอ้ยตัวไหนล่ะ โอ้ย เลขวิ่งเอาหกพี่น้องหก เลขแล่นเลขแล่น เอา เอาแม่มุ้ยเอาเก้ามาด้วยเอาเลขเก้ามาด้วย เลขเก้าตัวแรกนะตัวเลขวิ่งนะครับเลขแล่นหกแล้วก็แปดแล้วก็ตัวแรกที่น้องน้ำหวานจับเก้านะครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะครับผมนะครับเอาแม่มุ้ยจับไปนะครับเลี่ยงนะครับอันดับหนึ่ง อันนี้เลขวิ่ง เลขแล่น <laughs> อ้าวนี่ครับเอ้าแม่แม่น้องน้ำหวานจับตัวไหนบอกว่าหกได้กว่านั้น ห้าแปดดิโอ้นี่หกแปดครับผมอ้าวครับเคียงครับเคียงครับท่านผู้ชมนะครับน้องน้ำหวานจับปิงปองให้แล้วนะครับเก้าหกแปด
ห้าแปด
หกนี่แลนเดอร์นี่หกไวแลนนะครับหกไวแลน เนาะน้ำหวานมาบ่
แลนไปใส่
แลนแลนบ่
แลนมา
แลนไหมลูกวิ่งจ้า อ้าวนะครับยืนยันฟันธงชัดเจนนะครับเก้าหกแปดนะครับ
เอาขอสองขอสอง
อ้าว
สองตัวเหรอ
อ่ะสองสอง
สามตัวได้แล้วสามตัวได้แล้วเก้าหกแปด เก้าหกแปดครับ อ้าวขอสองตัวเด้อน้ำหวาน ลูก เอาได้แล้วตัวไหน ตัวไหนเนาะ อ้าวยัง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 นั่น สองตัวนี่ยิ้มหวาน สามตัวได้แล้วนะครับผมเก้าหกแปดนะครับมาลุ้นสองตัวเด้อ นะครับน้องน้ำหวานเด็กมีองค์นะครับผมกำลังคุเล่คุเล่คุเล่อยู่ เอาตัวไหนเนาะน้ำหวาน ปนนี้ปนสินให้แม่แม่ เอฟ ซี แน่น้ำหวาน
เออ
ปนนี้ปนสินเอามาแล้ว
โอ้ย
โอ้ แม่นตัวนี้บ่นี่
ที่เราได้สองเลยบ่
เลขสิบสอง
ใส่สิบสองตี
หยิบสิบสองเลย
ตัวนี้บ่
เอา
แมน
เอาเอาแม่ตัวนี้บ่นี่
เขาอ่านไว้แล้ว
ฮะ
อันยังไงอันก็สิเอา
เออ
เอามาเรียกเรียกน้ำหวานจับให้ให้ให้ตาเนี่ยลูกเอออย่างนี้ลูกสวยมากสวยมากเออตามให้ตาหน่อย อ้าวถูกชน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 เลขชนกันเลขชนกัน อ้าวยิ้มจ๋วย หนึ่งสองนะครับเดี๋ยวขอขอขอตาหน่อยน้ำหวานขอตาหน่อยถูกไหมลูกถูกไหมเดี๋ยวขอตาหน่อย เอา นี่ครับพี่น้อง อ่ะแม่จับโซ่ให้หน่อยอุ้ยนั่นยังคาใจอยู่
ไหน
<laughs> อ้าวเลขชนเลขชนเลขชน บนล่างบนล่างบนล่างน้ำหวานโอเค นะครับสิบสองเด้อนะครับหนึ่งสองนะครับถูก ตูด นี่นะครับผมสามตัวสองตัวได้แล้วนะครับหัวใจสีชมพูนะครับเลขหนึ่งกับเลขสองเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับก็นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับสำหรับคุณแม่เห็นห้าแปดนะครับแต่น้องให้เก้าหกแปดนะครับเลขวิ่งหกเอ้า
สื่อ
เลขแลน เลขแลนหก อ่ะยืนยันชัดเจนเนาะไอ้พ้องไหนขอเนี่ยสรุปให้ อ้าวตามนี้เลยครับท่านผู้ชมแคปได้แคปเลยนะครับผมแคปได้แคปเลย
ตั้งกลางให้สิบสอง
ตัวนี้สิบสอง
เอ้ย
เดี๋ยวมาใส่สิบสองคือว่า
นี่แหละ
นี่นะ
นี่แหละนี่ที่ยิบนี่นะ
เอ๊ะ โอ้
หนูว่าสัก
อันอันเอ็นเอ็นเลยที
เอ้ากับวัดแม่
โอ้ยจักก็มาจับใส่
ก็เลขอันนั่นแหละเนาะ
เฮ็ดจะได้บัด เอ้าบ่เป็นหยังเขาก็ซื้อสองหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองสองก็ได้เอาเดี๋ยว
เอาอัน
ถือบ่ลูก น้ำหวาน ถูกไหมถูกไหมลูก ถูกไหม ไหนขอตาสิเอาตัวตัวเดียวให้ตาสักลูกสิลูก ให้ตาสักลูกสิลูกมา มา
ให้ให้ให้
ให้ตาสักลูกไหม
ให้ไหม
ให้ไหมเอาลูกตาจะไปวิ่ง มาเขาว่าสิบสองอันขอขอหนึ่งกับสองจะให้ตาให้ให้ตาตัวไหนตาจะเอาไปเรียน
อ่ะเร็ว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 
ฮะ ตาจะไปวิ่งลูกให้ตาตัวไหน
อ่ะให้อันไหนคะให้อันไหน
หนึ่งกับสองนี่ตาจะไปวิ่งโอ้ได้แล้ว น้ำหวานให้เอาไปแลน
กันเลย
แลน นี่ครับผมเพราะว่าถ้าสิบสองเต็มก็เอาตัวนี้ไปแลนอ้าวนะครับสายแลนนะครับเด้อสายวิ่งนะครับสายขยันนะครับน้องน้ำหวานให้แล้วถ้าสิบสองเต็มนะครับเอาหนึ่งไปแลนครับหนึ่งไปวิ่งหนึ่งไปแลนสายขยัน
สายขยันสายขยัน
อ้าวจดด้วยครับ
ถึงแต่สิออก
วิ่งหนึ่งวิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
กับหก
วิ่งหนึ่งก็หกเดือน
ครับเอาหนึ่งหกมาโฮมกันเลย หนึ่งหกนะเลขหกเป็นเลขวิ่งเลขแลนเนาะอ้าวนะครับวิ่งหนึ่ง
วิ่ง
น้ำหวานให้วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งอย่างเดียว
ครับวิ่งหนึ่งอย่างเดียวอ้าวสายวิ่งเด้อนะครับ อ่าโอเคน้ำหวานเอาไว้คืนลูกเอาน้ำหวานไว้คืนนะลูกน้ำหวานน้ำหวาน
เอาไปไหน
เอาเอาคืนไหมลูก
แนมเลย
เอาคืนไหมเอาคืนไหม เอาคืน อ่ามาถูกทางแล้วอ่ะเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องของเรายังคงเป็นแนวทางเช่นเดิมเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ
แล้ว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 คุณไปแล้วคุณไปแล้วคุณคุณไป้แล้วคุณไปแล้วเลข
้เลขวิ่งอีกแล้วคุณ โอ ย เลขวิ่ง
วิ่งงี้เลยมันเลขหนึ่ง
วิ่งไง มันวิ่งไปแล้วคุณ
เลขวิ่ง ให้หนึ่งวิ่งกันนิ่งลิงพูดเลยครับผมพี่น้องเลขวิ่งครับผม
วิ่งของฟ้าเรื่องบอลหรอ
วิ่งเข้าฟ้าเลขหนึ่งได้พี่น้องเลขวิ่งมาท่านโอ้ยโอ้ยเลขวิ่งก็วิ่งพูดน้ำหวานให้วิ่งหนึ่งครับ โอ้ย เลขแลนหนึ่งกับหกเอ้าเลขแลนหนึ่งกับหกเด้อ หนึ่งกับหก อ่านะครับผมนะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับคุณแม่ครับผมมีอย่างสิฝากถึง เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามน้องน้ำหวานมาตั้งแต่ต้นฮอดปัจจุบันนี้นะครับฝากถึงเพิ่นแหน่บ่ครับเพิ่นคิดฮอดคิดถึง
จ้าว่าก็ถามไทยอยู่ว่า เป็นจะไดบางที่ก็แบบ คือดวงอะเนาะ
ครับ
บอกไปกับเหมือนมันจะมั่นใจมากกว่ามันจะออก
ครับผม
แต่มันกับ
เคลื่อน
อืม ผิดหวังแบบ คือให้ใส่สายตาเจ้าของอะ
อืมเห็นตัวใดมักตัวใดให้พิจารณาเอาเลย
แม่นค่ะคือคือบอกว่าพิจารณาแล้วก็มั่นใจตัวใดที่เจ้าของเห็นน่ะ อาจจะดวงเพิ่นกับดวงหนูมันอาจจะ
ยังมาทันถึงกันมาทันพบกันได้
จะยังถึงกัน บางคนน่ะส่งไปให้เขาก็ได้เลย
ครับดวงสมพงษ์กัน
แบบ แม่นค่ะแบบ ทักมาปุ๊บหนูก็ส่งไปเลยเขียนซีหนึ่งให้เขาเลยแบบนี้เขาก็ได้
ครับ
ไอ้คนอีกยี่สิบคนที่หนูส่งไปน่ะ กะบ่ได้
นะครับผมจะได้กัน
ดวงดวงเนาะ
ครับดวงสมพงษ์กันขอได้เด้อนะครับเป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทั้งช่องยังคงเป็นแนวทางเช่นเดิมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อนะครับ
จ้ะ
อ่านะเกิดว่า
อยากให้ได้อยู่บางครั้งก็เสียดายอู้เสียดายจริง
แม่น ครับผมต้องขอขอบคุณแม่น้องน้ำหวานหลายๆครับผม
ๆอ่าขอบคุณ
ครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะกลูก
จุงกล้าจุงกล้าลูกจุงกล้า เอฟ ซี หน่อยลูกจุงกล้า เอฟ ซี หน่อย
ไหนทำยังไงทำสวยๆจ้า
ทำสวยจ้า
ใจสวยก่อนลูก
จ้าจ้าคุณตาคุณยายครับผม
จ้าทำด้วยทำด้วยอ่ะก้มหัวลงก้มหัวลง
คอมลงจุงกล้านู้นโอ้
โอ้ย
อ่านะครับสำหรับท่านใดที่ตามแม่น้องน้ำหวานนะครับเบอร์โทรในคลิปก่อนเราก็ลงให้แล้วนะครับผมก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง